มอผสานไว้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์ลุยๆ แต่ยังต้องการความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการใช้งานประจำวัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของไทยแรง Rhino สีเขียวคันนี้ สีเขียวที่ใช้เป็นเฉดที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ดุดันและใกล้ชิดธรรมชาติเหมาะกับสายลุยที่ต้องการลุคแตกต่างจากรถทั่วไป ตัวรถถูกออกแบบให้มีความบึกบึน มาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่กันชนหน้าแบบสปอร์ตและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบที่เพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถ บอดี้ด้านข้างมีเส้นสายที่คมชัดทำให้ดูมีมิติและความล้ำยุคขึ้นไปอีก ส่วนด้านท้ายให้ความรู้สึกสมบุกสมบันเหมือนรถออฟโรดเต็มรูปแบบ แต่ก็ยังมีรายละเอียดที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมอย่างชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ Rhino ถูกออกแบบให้รองรับทั้งความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งานทุกรูปแบบ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดีเยี่ยม วัสดุภายในเป็นแบบพรีเมียมให้สัมผัสที่หรูหรา พื้นที่นั่งกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การเดินทางใกล้หรือการนั่งหลายชั่วโมงรู้สึกสบายกว่าเดิม หน้าจอคอนโซลกลางเป็นแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ ใช้งานง่ายตอบสนองไวรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้งระบบ ไอ โอ เอส และ Android พร้อมระบบเสียงที่ละเอียดคมชัดให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ดีขึ้น ในด้านเทคโนโลยีไทยแรง Rhino จัดเต็มมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนมีระบบช่วยขับขี่หลายอย่างเช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับในเมืองหรือการออกทริปนอกเมืองมีความปลอดภัยและง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบลงทางลาดชัน และโหมดการขับขี่แบบออฟโรดที่ทำให้การลุยป่า ลุยน้ำหรือขึ้นเขาเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจมากกว่าเดิม เรื่องความใช้งานจริงหรือ practicality ก็ถือว่าโดดเด่นกว่าเดิมห้องโดยสารที่กว้าง และปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้หลากหลายช่วยให้เหมาะกับทั้งการเดินทางครอบครัวและการขนของในชีวิตประจำวัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างมากพอสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้ง กล่องใส่เครื่องมือหรือกระเป๋าเดินทางหลายใบนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ รอบรถเช่นที่วางแก้วหลายตำแหน่งกล่องเก็บของหน้าและช่องชาร์จไฟหอไลจุดทำให้การใช้งานรถคันนี้สะดวกกว่าที่คิด ส่วนในด้านสมรรถนะไทยแรง Rhino ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้มีแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้ขับขึ้นเขาลุยทรายหรือวิ่งในเส้นทางออฟโรดทำได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้รับแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าจะเป็นหลุมหรือพื้นถนนขรุขระก็ยังเก็บอาการได้เนียน ทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกสั่นหรือกระแทกมากเกินไป แม้จะเป็นรถที่สร้างมาเพื่อความลุย แต่การขับในเมืองก็ยังให้ความนุ่มนวลและควบคุมง่าย พวงมาลัยตอบสนองไวทำให้ขับสนุกและมั่นใจทุกสถานการณ์ การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าสอบผ่าน แม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่และเน้นพลัง แต่การจัดการระบบเชื้อเพลิงถือว่าทำได้ดี คุณสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากเกินไป อีกทั้งยังมีโหมดขับขี่ที่ช่วยลดการใช้พลังงานในเวลาที่ไม่ต้องการกำลังมาก ช่วยให้การขับขี่ประหยัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยรวมแล้วไทยรัง Rhino สีเขียวคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีครบครันความสะดวกสบายสมรรถนะลุยๆ และความอเนกประสงค์ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมืองการเดินทางไกลหรือการออกผจญภัยก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ให้ทั้งความหรูหราและความแข็งแกร่งในคันเดียวไทยรัง Rhino สีเขียวคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า